Winning Zone คืออะไรคะ
มันคือวงกลม 3 วงเนาะนึกถึงภาพวงกลมแบบช่อง7สีแล้วกัน วงข้างล่างสุดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คู่แข่งเก่ง วงที่เป็นมุมขวาก็จะเป็นสิ่งที่เราเก่ง วงทางซ้ายก็จะเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ จุดที่เรากับคู่แข่งทาบกัน จุดตรงนั้นอะเรียกว่าจุดที่เรียกว่า dump zone นะก็คือจุดที่แข่งกันแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลย ก็เรียกว่าทำไปลูกค้าก็ไม่ได้อยากได้อะไร ส่วนจุดที่คู่แข่งเก่งกับสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ทาบกันอันนั้นเป็นจุดที่เรียกว่า losing zone ก็คือจุดที่เราเข้าไปแข่งไม่ได้เพราะคู่แข่งก็เก่งกว่าเรา และลูกค้าก็อยากได้สิ่งนั้น ทีนี้ไอ้จุดตรงกลางนะครับที่ทั้ง3วงมาทาบกันเลยเนี่ยก็เรียกว่า risking zone นะครับก็คือจุดที่เป็นความเสี่ยงก็คือว่าถ้าเราเข้าไปแข่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือแพ้นะเพราะว่าคู่แข่งก็เก่งอยู่ ลูกค้าก็อยากได้เราก็เก่งเหมือนกัน แต่มันจะมีจุดหนึ่งครับคือจุดที่ลูกค้าอยากได้ แล้วก็เป็นจุดที่เราเก่งที่ทาบกันพอดี ตรงนั้นนะครับเรียกว่า winning zone ถ้าสมมติเราหา winning zone เจอนะครับแล้วเราก็เข้าไปแข่งตรงจุดนั้นไอ้อย่างเงี้ยโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยครับ